สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญจนพร โยโพ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ก่อนที่หนูจะได้มาทำโครงการรักษาศีลห้า หนูเป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีวินัย ไม่มีความขยัน พอหนูได้มาทำโครงงานรักษาศีลห้า หนูเป็นคนที่ขยันมากขึ้น ทำการบ้านส่งครู มีวินัย มีระเบียบ และหนูได้พาน้องๆในโรงเรียนไปทำกิจกรรมต่างๆ นอกโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมตักบาตรทำบุญ และกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนที่โรงเรียนจัดขึ้น ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน และโครงการรักษาศีลห้าที่ทำให้หนูมีวินัย มีความเป็นระเบียบ เป็นคนดีมากขึ้น ประพฤติตนดี และไม่ขี้เกียจ ขอบคุณค่ะ